สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า เบิงอีหยังอยู่เทิงหัว Farang Fang Kong จ้าพ่อแม่พี่น้องจ้างามแท้งามว่าพุ่นน่ะ
อืม
เพิ่งก็เพราะเพิ่งจ้ามาญาติเพิ่ง Farang Fang Kong จะพาพ่อแม่พี่น้องมาเก็บดอกแคจ้าพ่อแม่พี่น้องจ๋า นี่จ้าโอ้ยโอ้ยเพิ่ง นี่จ้า เก็บดอกแคจ้าพ่อแม่พี่น้องจ๋าหลายแท้หลายว่าตาสะอ่อน นี่ ดอกแคจ้า ดอกแคฝรั่งจ้าพ่อแม่พี่น้องจ๋า แซ่บจ้าหอมหอมจะพาเก็บไป ใส่ทอดไข่กินจ้าพ่อแม่พี่น้องจ๋า ไปะมาเก็บกันเลยจ้าจ้าพ่อแม่พี่น้องจ๋าดอกแค ดอกแคดอกกำลังอ่อนๆงามๆ พูด อืมสวยงาม อืม เอาไหมเอาไหมเด็ดไหมดอกงามๆ
ถึงก็บ่มีบ่เป็นตาย้าน
น้ำทึงๆหั่นยืดเกินอืม
ดอกอ่อนอ่อนมันก็สิกินแซ่บนะคะแซ่บ
อ่อนละมันอ่อนหลายมันบ่แซ่บ
แม่นบ่
อืม
ว่าจั่งซั้นอีก
เอาอันเลโลมันขึ้นมาหยัง
อืม
ขึ้นมาได้ติมันสิบ่ตกบ่
ไป
อืม อืม อืม
เอาผักนำบ่ใส่แล้ว
ใส่ผักน่ะ
ผักนี่ล่ะอยู่ในถุง
บ่บ่บ่เอาเดะ อุ้ยมันกำลังอ่อนเนาะต้นนี้น่ะ นี่จ้า งามงามจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า คนหลายหลายเต็มสวนเลย ฝรั่งเขาบ่กินเด้อจ้าฝรั่งเขาอันถ่ายรูปเอาไว้เบิ่ง แต่คนไทย กินจ้ะ บ่ลองเอาไปกินบ่ ลองเอาไปทอดใส่ไข่เบิ่งแม่ สิติดใจเด้อ
แม่นบ่
อืมเชื่อโลด เทื่อหน้าสิติดใจสิอยากมาเก็บ เอออีหลี
แกงใส่อิหยังได้นำบ่
แกงได้ ลวกกินกับป่นกับน้ำพริก
อืม
งามคักงามแน่ คันกินบ่เป็นเทื่อแรกลองเอาไปทอดใส่ไข่ใส่ดอกไม้หลายๆ ใส่ดอกแคนี่หลายๆก็ตีไข่แล้วก็เอาลงโลด
อืม
แล้วสิติดใจ เทื่อหน้าสิว่าอู้ยลูกสิกินตั้งนานสิว่าแหละอืมงามแท้งามว่าจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า
หอมเนาะ
สะอ่อนหอมหอมทอดทั้งหอมดิน่ะอืมงามคักงามแน่เบิ่งพาเบิ่งพุ่นน่ะ
ผึ้งมันตอดเราบ่
ผึ้งก็ตอดแล้วเนาะ
อ้าว
อย่าไปจับมันดิจับมันมันตอดดิผึ้งน่ะ
เดี๋ยวแล้วมันบ่กล้า
พูนพูนไปเอาต่ำๆหม้องใกล้หม้องบ่มีมันพู้น
นี่เคยไปเที่ยวสวนผึ้งตอด
แม่นตอดมันตอดมันตอดตอดเป็นเด้อผึ้งเมืองนี่งามคักพู้นน่ะเต็มซากลากอยู่พ่อแม่พี่น้องจ๋าสะออนนำกันบ่อืม
ดอกบานหรือดอกแก่ดอกอันใด
อย่าเอาแก่หลายเอาพอดีงามงามอืมบ่ต้องมันมันบ่ตอดดอกผึ้งฝรั่งน่ะจะไปจับถูกโตมันอืมงามแท้งามว่ะอืมสะออน
หอมเนาะ
เอาแม่เอาไปลองเบิ่งจักกำสิติดใจ <laughs>
ไปเที่ยวสวนกันไปนั่งกินข้าวแตงโมผลไม้นะมันตอดตอดอยู่ผู้เดียว
อืม เด็กน้อยไปเล่นปีซินเล่นหยังตอดอืมสะออนมันงาม งามอุบาทว์งามอุเบื่ออืมซากลากอยู่พู้นน่ะอืม
ดอกมันงามเนาะ
งามแท้งามว่า งามแล้วหอมพร้อมเบิ่งจักสิเอาตรงใดจะเลือกเอาเพิ่นงามหลายเลือกเอาเลือกเอาอันอ่อนๆพอดีนะบ่เอาแก่ต้องเบิ่งดีๆเพราะมันสิถูกอันตัวผึ้งคาแต่ถ่ายรูปบ่เบิ่งผึ้งอีกดอกไม้กินได้จ้ะดอกไม้ที่กินได้อือฮึ บ่แม่นน้อยๆต้นก็บ่แม่นสูงจ้ะรากขี้ดินอยู่พู้นน่ะอืมต้นก็รากขี้ดินอยู่อืมเออเก็บจ้ะเก็บเก็บพร้อมใจกันบานคักเนาะพร้อมใจกันบานอุบาทอุเบื่อหอมคักเทื่อแรกก็อั่นบ่กล้ากินจักเทื่อเดะย้านย้านคือกันย้านกินบ่ได้
ผู้ใดน่ะคือพาไปกินเนี่ย
เห็นในอั่น YouTube นี่แหละ
แม่นว่า
เห็นใน YouTube แล้วบัดนี้ผู้นั้นกินผู้นี้กินลองเอามากินมื้อนั้น
มันขมบ่
บ่บ่มีขมหวาน
แม่นว่ะแปลกเนาะ
หวานหอมออกรสชาติหวานๆเลยอันนั้นทอดใส่ไข่น่ะ
ดอกตูมนี่ก็ได้เนาะ
แม่นดอกจูมก็ได้
เฮาลิเอาออกบ่ก้านมันน่ะ
เอาเอาออก
เอาแต่ดอก
แม่นเออเอาแต่ดอกมัน
อืม
ดอกตุ่มๆนำแหน่ทั้งตุ่มจักหน่อยแล้วแต่คนนะลางคนเพิ่นมักบานที่สุดนะ
แม่นบ่
ลางคนเพิ่นก็มักบานที่สุดโอ้ยฝุ่มนี่เนี่ยว่าแม่นดอกไม้อั่นบ้านเรางามคักงามแน่นี่จ้ะเพิ่นสิเป็นลักษณะแบบนี้สวยงามกระเดียกระดอดอกแคเป็นอุบาทเป็นอุเบื่อแต่ละงาจนกองนะลางลางหม้องบ่ได้เป็นดกจั่งซี้เดะแต่ว่าอั่นแถวนี้เป็นหยังคือเป็นดกกระเดือกกระด้อแท้
แม่นบ่ธรรมดาบ่ดกอะ
อือ
มันอยู่ใกล้น้ำเนาะ
ลางหม้องก็ ลางหม้องก็สิห่างๆกระเจาะกระแจะไปจั่งซี้แต่ว่าหม้องนี้นี่โอ้โฮสุดยอดอืม สุดยอดงาม นี่จ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋าเก็บได้ถุงหนึ่งจ้ะ นี่ วันนี้เอาถุงหนึ่งจ้ะมื้อหน้ามาใหม่จ้ะ นี่บ่เอาหลายดอกเอาไปใส่อันทอดใส่ไข่นี่แหละจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า ยังไงก็ฝากพ่อแม่พี่น้องเป็นกำลังแรงใจให้ Farang Fang Kong ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตาม ที่แน่ๆอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของ Farang Fang Kong นะคะพ่อแม่พี่น้องจ๋าว่า Farang Fang Kong จะพาพ่อแม่พี่น้องไปทำอะไรที่ไหนวันๆไปหาเก็บอะไร หน้าผักหน้าอันฮ้อนฤดูนี้จ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋าต้องได้ออกบ้านไปหาผักหามีหาแนวอยู่แนวกินจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋าอย่าเพิ่งเบื่อเพิ่งหน่ายกันเด้อจ้า มีผักอีหยังก็จะพาไปออกไปเก็บทุกมื้อละจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋ามื้อหนึ่งเก็บผักอันหนึ่งมื้อหนึ่งเก็บอันหนึ่งจ้ะวันนี้พามาเอาดอกแคไปใส่ทอดไข่แซ่บๆเด้อจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋าไปละจ้าบ๊ายบายขอบคุณค่ะ